นางเอกขาดไม่ได้ก็คือน้ำสลัด
น้ำสลัดที่หลาย ๆ คนติดใจ
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกรอบนึงอันนี้คือเมนูอะไรนะ
เมนูตอร์ติยาโรไก่
เออขออนุญาตนะครับวันนี้มาซื้ออะไรมาซื้อเบอร์เกอร์อะไรฮะเนี่ย
ตอร์ติญ่า
เบอร์
ตอร์ติ
โร
ตอร์ติยาอ๋อเมื่อกี้ที่ผมทานเป็นไก่
ยาโรเนื้อ ใช่ เมื่อกี้ทานเป็นไก่กบ
อืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะครับที่มาซื้อบ่อยๆนะครับก็น่ารักมากๆเลยวันนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าเขาก็มาทานบ่อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับอันนี้ก็จะคือสติกเกอร์นะครับลูกสาว แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอก
หนูเห็นมือเปื้อนเบอร์เกอร์อะไร
ปิดคลิปไปแล้ว สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกกินเที่ยวนะครับคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์แรกเลยนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของเบอร์เกอร์นะครับ ตั้งแต่ผมทำมาไม่เคยทำเลยนะครับทำแต่พวกส้มตำอาหารตามสั่งก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้มาฉีกแนวนะครับเป็นแบบเบอร์เกอร์กันบ้างนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะทานแบบว่าแป๊บเดียวอิ่มแล้วก็ไปเลยนะครับแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายนะครับก็ลองมาดูร้านนี้ดูนะครับร้านนี้นะครับจะอยู่ตรง เส้นเอราวัณนะครับเส้นเอราวัณที่จะวิ่งไปค่ายเอราวัณทางทางด้านนู้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางนู้นก็จะมาจาก สี่แยกเอราวัณวันนี้ผมอยู่กับร้านเบอร์เกอร์ MOTHER MOTHER นะครับคำว่า MOTHER เนี่ยก็หมายความว่า มาเถอะมาเถอะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็ก็ตั้งชื่อตามแบบของเขาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ สำหรับเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ของเอกกินเที่ยวนะครับอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับก็ ทางด้านล่างของคลิปนะครับทางด้านขวานะครับจะมีรูปหัวใจนะครับสามารถที่จะสนับสนุนเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับหรือว่าจะสนับสนุนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็ ก็ก็ก็ขอ ก็ขอไว้พิจารณานะครับ <laughs> นะครับก็ตรงนี้เรามาทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับเรามา รีวิวร้านค้าต่างๆนะครับร้านไหนที่มีอะไรที่โดดเด่น signature ที่น่าสนใจนะครับก็จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมแบบอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่ะวันนี้ผมอยู่กับเบอร์เกอร์มาเถอะนะครับแล้วก็ ทางด้านในนะครับกำลังยุ่งๆอยู่เลยนะครับอ่าอันนี้ชื่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเจนค่ะเจนอายุสี่สิบสองแล้วนะคะ
อ่าชื่อเจน
เป็นคุณแม่ที่ขายเบอร์เกอร์ค่ะ
ครับ
เบอร์เกอร์ MOTHER
ครับ มีเมนูอะไรบ้างเนี่ยที่แบบว่าเป็นแนะนำเพื่อนๆเลยอะถ้าแบบว่าใครที่แบบไม่เคยกินเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้ามักสั่งที่บอกอะนะคะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ
ครับ เบอร์เกอร์เนื้อ
ใช่ เบอร์เกอร์เนื้อเลยค่ะ ที่แบบ
อืม
เนื้อชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบอร์เกอร์
มี มีเบอร์เกอร์หวานน้อยไหม
ว้าย
มีไหม
มันต้องหวานมากไหมคะเพราะว่าแม่ค้าเป็นคนหวาน
นี่น่ารักมากๆเลยนะครับนะครับ
นี่ เดี๋ยวมีสองอันเลยเดี๋ยวทำให้พี่เอก
อ่าเดี๋ยวมาดูก็คือจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อคือเป็นเมนูแนะนำ
ด้วย ใช่ค่ะ
และมีเมนูอื่นไหม
เมื่อเมื่อถ้าเป็นเนื้อเนี่ยขอเป็นถ้าเป็นเนื้อ charcoal ก็อร่อยแป้ง charcoal คือแป้งสีดำที่ใส่ผง
อื ม
charcoal นะคะ
ก็เป็น charcoal
เนื้อมันจะค่อนข้างเหนียวใช่ใช่
อ๋อเมนูนี้ประมาณกี่บาทเนี่ย
เอ่อเมนูเบอร์เกอร์เนื้อเนี่ยนะคะจะสตาร์ทที่แปดสิบเก้าบาท
อ๋อแปดสิบเก้าบาท
แต่ส่วนท็อปปิ้งอ่ะก็จะเป็นเพิ่มไปต่อเช่นเอ่อเพิ่มชีสสิบห้า
อ่า
อ่าเพิ่มเบคอนสิบห้าเพิ่มไข่ดาวสิบบาทนะเพิ่มสับปะรดสิบบาทนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าในตัว
อ๋อ อ๋อ
พื้นๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีท็อปปิ้ง
ครับ
จะเป็นพวกเนื้อพวกหมูพวกไก่ล้วนๆ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นหมูไก่ก็หกสิบเก้าบาท
อ๋อถ้าเป็นหมูไก่ก็หกสิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อนะครับก็เริ่มต้นสตาร์ทที่แปดสิบและส่วนของท็อปปิ้งนะก็คือก็มาดูอีกทีว่าเราจะ
ใช่ค่ะ อยากได้อะไร
อยากได้อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเมนูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างนะเพื่อนๆนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเมนูจากทางร้านนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้อ่าโดยรวมนะครับของร้านเบอร์เกอร์มาเถอะนะครับก็จะเป็นแบบรถหกล้อนะครับเปิดทางด้านหลังนะครับเปิดทางด้านข้างนะครับเปิดทางด้านหน้าเปิดทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับแล้วก็ เปิดทุกด้านเลยนะครับยกเว้นตรงด้านหน้าไม่ได้เปิดนะครับ
ดูเมนูก่อน
ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเมนู นะครับพี่พี่เอาเอาเอาแว่นไหมครับพี่สายตายาว
เอาไก่กรอบจ้ะ
อ๋อเห็นดูดูใกล้เลยอันนี้สั่งเมนูอะไรครับเนี่ยพี่
ไก่กรอบฮะ
อ๋อไก่กรอบมันอร่อยตรงไหนนะผมอยากรู้อ่ะพี่
เมนูเบอร์เกอร์ไก่กรอบ
ผมชอบ ไอ้รสสัมผัสไก่ที่มันกรอบๆกรุบๆอะครับ
ครับ
นี
อ๋อ
ผสมกั่บผักและซอส เป็นอะไรที่ฟินมากครับเยี่ยมครับ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
เลย
เยี่ยม
โอ้น้ำลายไหลเลยมามามากินกี่ครั้งแล้วเนี่ย
แล้วครั้งแรก
แม่ค้าน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักนะนี่นะฮะติดใจแม่ค้าหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ติดใจเบอร์เกอร์แล้วติดใจอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> เป็นเมนูนี้นะ
เรียกนะครับนั่งตรงโน้น
ของ
โอเคค่ะ
อ่าโอเค อ่าก็จะมีที่นั่งทางด้านนู้นทางด้านนี้นั่ง
ไม่ดีเลย
นั่งได้ทั้งสองด้าน
แรก
อ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูกันต่อนะฮะเบอร์เกอร์หมูนะครับเนี่ยเบอร์เกอร์หมูชีสราคาก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ไก่กรอบนะครับที่พี่คนเมื่อกี้ที่เขาสั่งไปนะฮะ อ่า ตอติย่าไอ้ไอ้อะไรเนี่ยตอติตอติย่าโลโลหมู
ใช่ค่ะตอร์ติยาโร ก็คือเหมือน wrap roll ประมาณนี้แหละค่ะ
โหศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเรานี่ก็จบนอกซะด้วยนะ
ใช่
ตอติย่าโลเนื้อผมเคยนะไปร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะผมรีวิวแบบงงมากเลยอ่ะ
แม่ค้ายิ่งหนักเลยค่ะแม่ค้าก็แก๊ก
ว่าถ้าเจออาหารแบบว่าแบบพวกเวียดนงเวียดนามอาหารแบบพวกเยอรมันอย่างนี้ไม่ตายเลยเหรอใช่ไหมล่ะนี่ขนาดบอกว่าเจอเบอร์เกอร์เข้าไปก็ยังจะงงๆเลยนะเพื่อนๆนะครับเบอร์เกอร์หมูชีสเนี่ยครับเบอร์เกอร์ไม่ผักนะใครที่ไม่ชอบกินผักนะครับตัวนี้ เบอร์เกอร์หมูหกสิบเก้าบาท นะครับเบอร์เกอร์เนื้อมันก็จะมีเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่นะครับที่มีอยู่แบบหลักๆก็คือจะประมาณนี้นะครับ
เบอร์เกอร์ค่ะ
คงจะมีเบอร์เกอร์งูเห่าอะไรไม่มีใช่ไหม
อ่า
ไม่มีนะแต่พวกเก้งกวางอะไรก็ไม่มีใช่ไหม
อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่แน่อ๋อครับครับตอนนี้เราก็กินเนื้อกินหมูกินไก่ไปก่อนนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวต้องติดตามในเพจจะมีเพจไหมเนี่ยเออลืมเลย
อ่า เพจ Burger Mother เลยค่ะเป็นเพจก็พิมพ์ไปได้เลย Burger Mother จะแจ้งรายละเอียด
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะเบอร์เกอร์มาเธอร์ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนั้นจะแจ้งพวกโปรโมชั่นด้วยนะบางวันมันจะมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยเราก็จะแจ้ง
ภาษาอังกฤษ อ๋อ มันมีแบบกินสิบแถมหนึ่งกินอะไรอย่างงี้มีไหมมีเหรอจริงป่ะ
อ่ะมีสิคะ ขอแน่นอนค่ะนี่เลยนี่
โอ้โหไม่ธรรมดานี่เลยนี่เลย
สิบปีหนึ่งแต่ว่าจะจัดเป็นช่วงๆเช่นช่วงเดือนเมษาตอนนี้จัดอยู่อ่า
หมดหมดเขตเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ใบนี้ขอเป็นเดือนเมษาก่อนภายในเดือนเมษาเนี่ยสิบปีหนึ่ง
อันนี้มันก็ปลายเดือนเมษาแล้วนะเนี่ย
ว้ายก็กินกันมาเยอะแล้วแล้วเดี๋ยวเดือนต่อไปก็
แล้วเดือนต่อไปมีไหม
ก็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 แล้วแต่มันจะปรับไปเรื่อยๆแต่ส่วนมากเจนจะมีโปรโมชั่นอะ
อ๋อ แล้วแต่อารมณ์ของแม่ค้าว่างั้นเถอะ
ต้องค่ะ
นับตามนั้นนะครับเพื่อน
บางครั้งมีแถมน้ำดื่มบ้างอะไรเงี้ยจัดโปรให้เรื่อยๆเลย
ๆอ๋อมีแถมแม่ค้าไหม
โอ้โห
แถมแม่ค้าไหม
โอ้โหเอาไปเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
<laughs> นี่นะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบว่ากินสิบแถมหนึ่งรีบมาเลยนะภายในเดือนเมษายนนี้นะครับคือจะเป็นเมนูอะไรก็ได้แล้วแต่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยตัวฟรีก็แล้วแต่เลยค่ะได้
หก หกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าอะไรได้หมดทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่นะครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าตาของบัตรนะอันนี้นี่ผมขอนะ
พูดเล่นๆเลยแบบมีจริงถึงนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูหน้าตาของเบอร์เกอร์อะไรนะเนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบอร์เกอร์เนื้อกินครั้งเดียวอิ่มไปทั้งวันเลยใช่ไหมกินครั้งเดียวอิ่มไปทั้งวันเลยใช่ไหม แต่ดูแล้วมันน่าจะอิ่มนะเพราะว่าเยอะมากเลยไหมคะให้เยอะเห็นแบบ
ใช่ นี่เลยชิ้นใหญ่
อืมอันนี้มันคืออะไรเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย
อันนี้อยู่ที่ทำอยู่เป็นเบอร์เกอร์เนื้อชีสค่ะ
อ๋ออันนี้คือเบอร์เกอร์เนื้อชีสนี่นะครับอันนี้คือเบอร์เกอร์เนื้อชีสนะครับเพื่อนๆนะครับ
ใช่เลยประมาณนี้
นะครับ น่าทานอ่ะว้าว นะครับแม่ค้านะนะ
อันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวทำไม่
ไอ้ที่น่าทานคือแม่ค้านะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้คุณเอกก่อนค่ะ
อ่ะ
ที่แบบดี
ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูเบอร์เกอร์เนื้อกันดีกว่านะครับ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนะคะเป็นเป็นร้านเบเกอรี่บ้านๆเลยแต่ว่าชอบทำ
ขนาดนั้น อ๋อ ครับครับ
ทำขนมปังทำเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อชอบทำขนม
ใช่ค่ะประมาณนี้นี่เราโรยด้วยซอสแล้วก็มัสตาร์ด
อืม อ๋อครับครับ
ใช่ค่ะมีแตงดองอะไรวางไปแล้วนะ
อุ้ยน่ากินจังเลยเพื่อนๆ เฮ้ย
มีแตงดองไปแล้ว
แตงทั้งแตงดองทั้งอ่าสับปะรดนะครับน้ำสลัดนะครับ มีผัก
ยังไม่พอขอโปะด้วย
ยำ
green oak นะคะ
โอ
green oak
้ อิ่มไปถึงเย็นนะแน่นอนเลยเนี่ยเยอะขนาดนี้เอาโปะหน้าปิดทับอีก
ฝาเนี่ยแทนที่จะโปะแบบปกติ
ครับผม
เราขออนุญาต เพิ่มความเข้มนัว ด้วยจุดนี้อีกตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถโปะได้ขอเยอะๆขอน้อยขอบางๆได้หมดเลย
เพิ่มไปอีก ครับ ครับผม อ๋อ
ชึม
ว้าว
เราโปะลงไปปึ้ม
ครับ
ชึม
ว้าว
ปึ้ม
ครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆดูนะระหว่างหน้าผมกับเบอร์เกอร์นะครับไม่ขนาดไม่ต่างกันเลยนะครับคือประมาณ
อ่ะ
<laughs> ถ้าเราโปะหน้าผมนี่คือ
นี่จริงๆนะคะมันมันใหญ่จริงๆนะคะเราไม่ได้แบบลูกเล็กให้เด็กเอานะ
ครับ เออ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมพร้อมกิน
นี้ ใช่ค่ะพร้อมทำเดี๋ยวจะห่อแบบทำความสะอาดให้นะ
อ๋อ โอ้โห เพื่อนๆเยอะมากเลย แปดสิบเก้าบาทนะฮะ เมนูนี้ต้องจัดแล้วล่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปนั่งทานชมนกชมไม้ข้างๆนะครับเป็นมีที่นั่งให้ด้วยนะฮะ อ้าวทำไมไม่ออกอ่ะ อ่ามาแล้วนะฮะ อันนี้มันคืออันนี้มันคืออะไรเนี่ย
มัสตาร์ด
อ๋อมัสตาร์ดนะครับเติมแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
เปรี้ยว
<laughs> ปกติจะ
เปรี้ยวไปตัดเลี่ยนค่ะเปรี้ยว
อืมเนี่ยนะฮะ มัสตาร์ดอืมอร่อย อืมออกจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับแต่ผมชอบซอสมะเขือใช้ได้เลย นะครับ นี่นะ อร่อยมากๆโห อร่อยจริงๆนะ แม่ค้าอร่อยจริงๆนะเนี่ย อืม อ่ะ จริงๆพูดจริง คือหิวข้าวมานี่คืออิ่มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันมันอันใหญ่นะพอมี
อืม อันใหญ่มาก ผมกัดไปประมาณสามคำผมก็เริ่มอิ่มแล้วครับคือเยอะอ่ะ ทั้งสับปะรดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย อร่อยครับอร่อย เพื่อนๆลองมาดูนะ สำหรับร้านนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ไอ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับที่ผมมาทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเบอร์เกอร์ นะครับสตงสเต็กเนี่ยผมยังไม่เคยไปทำเลยนะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เอ่อเร่งรีบนะครับ ก็คือมีเวลาทานข้าวน้อยนะครับก็ ตอนเช้าๆก่อนจะไปทำงานหรือว่าก่อนที่จะไปธุระอะไรที่ไหนนะครับหิวข้าวไม่มีเวลาไปนั่งกินแล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวมานั่งเย็นๆตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะนางเอกขาดไม่ได้ก็คือน้ำสลัด
น้ำสลัดที่หลายๆคนติดใจ
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกรอบนึงอันนี้คือเมนูอะไรนะ
เมนูตอร์ติยาโรไก่ <laughs> ตอร์ติยา
<laughs> ลิ้นพันกัน
ตอร์ติยาโรไก่กรอบ
เดี๋ยวผมจะพูดให้เพื่อนฟังนะ เมนูนี้นะครับตอเรราโรลา เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งอะไรนะ
ตอร์ติยาโรไก่กรอบ
ตอร์ติยาโลไก่กรอบนะครับ
ใช่ค่ะตอร์ติยาโรมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อมีทั้งปลาแต่เมนูนี้ที่วันนี้ที่ทำให้ดูก็จะเป็นไก่กรอบ
ครับ ครับอืมตอร์ติยาโลไก่กรอบเมนูแต่ละเมนูเพื่อนๆต้องจำให้ดีๆนะถ้าเกิดมาสั่งกับแม่ค้าเนี่ยคือต้องท่องจำมาแต่บ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> หรือว่าไม่ยากก็คือเราจำเมนูที่เราเคยกินน่ะนะครับแล้วเราก็ก็คืออาจจะเอาเนื้อเอาหมูเอาไก่อะไรก็ประมาณนี้นะครับ
เสร็จปุ๊บเราก็ห่อ
ครับ อืมห่อ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นโรตีเลยนะ
ใช่
อืมอันนี้เราก็กัดกัดแบบว่าเหมือนที่เรากิน
ใช่ค่ะแล้วก็
พวก โตกงโตเกียวเลยทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราจะแบบ
หรือว่าไป
โอ้โหใช่
แบร์ใส่อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะส่วนมากเราจะฉีกกระดาษมันก็ถือ
อ๋อ
กินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะทานให้เลยเราจะขยับให้ขยับการห่อให้แต่นี้คือเป็นการห่อกลับบ้านเนาะห่อกลับบ้านก็จะเป็นลักษณะนี้
อ๋อ อ๋อครับ ห่อกลับบ้าน ครับ
ไม่ต้องให้ดู
ตาติยาโลไก่กรอบนะครับเพื่อน
ใช่ อันนี้ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้กำไรเข้ากี่บาทแล้ว กำไรเข้าสองล้านสามล้านเลย
โอ้โห สิบล้านเลย
สิบล้านเลยใช่ไหมโอ้โหแจ๋วมากเลย
นะคะ
รวยเลยเนาะ <laughs> ดูก็ยุ่งมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเรามากินต่อดีกว่านะครับสำหรับเมนูตอร์ติญ่าไก่กรอบเดี๋ยวจะทานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คำแรกเพื่อเธอนะครับ อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆเลย อืม เมนูนี้อร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะคือสติกเกอร์นะครับลูกสาว แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอก <laughs> อันนี้คือให้ไปด้วยใช่ไหม อ๋อให้ไปด้วย นะครับไปเอาไปติดรถติดอะไรก็ตู้ยงตู้เย็นอะไรที่บ้านก็ว่ากันไปนะครับ ขออนุญาตนะครับวันนี้มาซื้ออะไรมาซื้อเบอร์เกอร์อะไรฮะเนี่ย
ก้าโล
ตอร์ติญ่าโรเนื้อ
ตอร์ติญ่าอ๋อเมื่อกี้ที่ผมทานเป็นไก่
ใช่เมื่อกี้ทานเป็นไก่กรอบ
อืมมาซื้อกี่ครั้งแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะคือผมบอกไว้ก่อนเลย ผมไม่ได้เป็นคน
มาซื้อหลายครั้งจะเปลี่ยนหน้าเรื่อยไง
มาซื้ออะไรครับ
หน้าเฟซเปลี่ยนเรื่อย
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคนที่มาด้วย
นี่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
อยู่บนรถไม่เห็นหรอก
นี่
นี่เป็นอย่างนี้
โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะครับที่มาซื้อบ่อยๆนะครับก็น่ารักมากๆเลยวันนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าเขาก็มาทานบ่อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ นะครับชื่ออะไรฮะเนี่ย
แอร์ค่ะ
ชื่อแอร์นะครับอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับ
ว้า
คิดถึงว่าดิเนาะเมื่อกี้เย็นวับไปทั้งตัวเลยอ่ะโอเคขอบคุณครับ